ครับลุงครับมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ว่ามันมีคนตำรวจมาล้อมวัดสมัยยุคหลวงปู่ทองอ่ะลุง ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ลุงจะจำไม่ได้แล้วมั้ง
มันก็มีตำรวจมาล้อมวัดเนี่ยฮะจะมาจับลูกศิษย์ท่านอ่ะลุง
เออก็ รู้สึกมันมีนะ ที่พ่อลุงเขาเล่าอะนะ
ครับแต่ว่ามองไม่เห็นใช่ไหมฮะ
เออ หลวงปู่ว่าไปเถอะลงไปเถอะ เดินสวนตำรวจไปก็
โอ้โห
ตำรวจไม่เห็นอ่ะ
แน่นอนจริงๆอันนี้ประสบการณ์หลวงปู่ทองแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับที่ว่าหลวงปู่ทองเข้าไปในฐานแล้วหายตัวนี่เรื่องจริงอะลุงเรื่องเล่ากันมาหลายคนแล้วนะลุงนะ
ไม่รู้ว่าจะหายหรือไม่หายไม่รู้นะครับ พอเห็นท่านอยู่นู่นก็เอาปูเอาผ้าเนี่ยไปปูรองกันเลย รอให้ท่านเดินออกจากฐานมาจะเหยียบไง
ครับ อ่าฮะ
ที่ท่านลงมานู่นแล้วลงเรือไปแล้ว
ครับลงเรือไปหนีไปไหนฮะออกไปไหนฮะ
ออกไปแล้ว ไป วัดบึงพญาสุเรน
โอ้ไปแล้วกี่วันถึงกลับมาเนี่ย
ก็2-3 วันนะมั้งที่ท่านจะไปประจำที่นั่นวัดบึงพญาสุเรน
โอ้โห ลุงครับสมัยก่อนยุคหลวงปู่ทองนี่แปลว่าคนก็มากันแน่นเลยเหรอลุง
แน่นเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้ทำเป็นสมัยนี้ก็เปรียบเทียบไม่ได้แล้วกับที่ว่าหลวงปู่แหวนหลวงปู่อะไรที่เยอะๆนะหลวงปู่คูณน่ะ
หลวงพ่อคูณนะประมาณนั้นนะฮะ
มาเทียบกับหลวงปู่ทองไม่ได้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ยุคนั้นนะฮะลุงนะโอ้โหตำรวจทหารคุณหญิงคุณนายมาหมดใช่ไหมฮะลุงฮะสมัยนั้น
มาหมด
โอ้ลูกศิษย์หลวงปู่ทองมีทุกระดับจริง